ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของน้องไนซ์ก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงให้น้องด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ กดเลยที่ตัวนี้เลยนะคะ หนูจะเอาสิวของเก่ามา
เหรอ
แล้วนี่มาแบบ ขุดคายคายเอาขุดคายคาย เผื่อว่า พออันนี้เผื่อว่า
แต่ว่า
อะไรที่มาแถ มาทุบไม่ มาใช้กรรไกรทุบไม่ได้อ่ะ ก็อาจใช้อันนี้ทุบ
เขาให้ค้อนกับสิวมาใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่สิวนะ
ไม่ใช่สิวสิว
สิว สิวสิว
โอ้ยแม่เปิดกล้องตั้งน้องไนท์เปิดกล้องไว้ตั้งนานแล้วนี่สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับ Kidsza Channel วันนี้เราจะมารีวิวที่ขุดเพชรนะคะ
เราไม่ได้รีวิวค่ะแต่เราจะมา
ขุด
หาสมบัติ
บัตร ที่เราไหนได้เราไหนได้แบบ นี้นะคะแล้วก็แบบนี้เป็นสองอาส่วนเราไหนอยากได้ครบนี้เลยค่ะ
ไหนดูซิดูซิขอแม่ดูหน่อยเขามีให้สะสมเพชรนี่นะน้องไนท์อยากได้เพชรอ่ะเพราะว่าครั้งที่แล้วค่ะน้องไนท์ไปซื้อมา นี่นะ
มันจะ
ไดมอนด์เขามีให้ขุดใช่ไหมขุดสมบัติขุดเพชร
นานาอยากได้หมดนี้เลยอะค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้น้องไนท์ขุดมาสามเม็ดยังได้อยู่แค่สองแบบเอง
อันนี้จะเป็น เพชรนะคะเอาไว้ขวดอันนี้ไปขออันนี้ไปสิวนะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยว
สิวหรือสิวคะ
สิว สิวสิวสิว
นะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
โอเคหาสมบัติกันเลยดีกว่า
บุกไปกันสิ
อยากรู้ว่าเราจะได้
ไปกันอันนี้คลิปต่อจากเมื่อกี้นะคะเพราะเรามีต่อคลิปด้วยกันเพราะวันนี้ไม่มีคลิปโหลดสักคลิปเลย
<laughs> วันนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้องไนท์จะได้เพชรเม็ดงามหรือเปล่าตามที่ อยากได้ไหม
นาว
อยากรู้จังอยากลุ้นอยากลุ้นอยากลุ้นอยากเห็นนะว่าจะได้เพชรอันไหนอ่ะอ่ะแกะดีๆค่ะอ่ะเอาเอาเปลือกข้างหลังมาให้คุณแม่
โอ้ย
วู
ได้สิว
สิว สิว สิวไว้ขุดสิว อันนี้น้องไนท์บอกว่ามันขุดไม่ยากนะน้องไนท์เอากรรไกรลงก่อนลูก
โอ้ยกาไก่ถูกเลย
ค่ะ <laughs> กรรไกรไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องไนท์ขุด เพชรกันเลยดีกว่าวิธีการขุดก็คือเอาค้อนตอกลงไประวังโดนมือด้วยนะคะต้องคอยระวังค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ขุดง่ายใช่ไหมคะน้องไนท์
ใช่ค่ะ
หนูเอาไปใกล้ๆตัวหนูหน่อยสิมันถึงจะ น่าจะง่ายขึ้นเอาออกมาอีก ขุดขุดขุดน้องๆระวังหัวแม่โป้งกันด้วยนะคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวบ้ามือเลยนะ
ใช่ ขุดจากด้านข้างก่อนดีไหมคะถ้าขุดบนข้างบนนั้นมันจะ ขุดยากป่ะลูก ขุด
อันนี้ไม่ทำอะไรตอนนี้
ก็เอาไว้ขุดขุดเวลาที่เจอเพชรไง อ้าวจะหาเจอไหมนะ วันนี้เรามาลุ้นกันนะน้องไนซ์อยากได้เพชรรูปหัวใจ
นั่นไหนได้ นี่ นั่นไหนได้คนนี้แล้ว
น้องไนซ์เอานั้นมาให้แม่ เออ มาแม่จะบอกพี่ๆวันนี้นะคะเรามาลุ้นนี่ค่ะเพชรรูปหัวใจอันนี้นะน้องไนซ์อยากได้เพชรเม็ดนี้แล้วก็สีแดงนี้ด้วย
แล้ว ก็ นี่เพชรหัวใจอันเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อืม อันเนี้ยอันเนี้ย
โอเค
อันเนี้ยอันเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
นั่นนี้จะได้หมดนี้เลยค่ะ
เรามาลุ้นกันว่าเราจะ
ป้าเหมือไม่หมดนี้เลย
หรอ
มาเหมือไม่หมดนี่
โอเค
ที่มีครูดูค่ะว่าไม่หมดเนี่ย
<laughs> เอาขุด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 
มาระวังนะอย่าโดนขวดแม่โป้ค่ะ
ค่ะ ตอนขุดต้องระวังหัวแม่โป้งอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องระวังหน้าผากด้วยนะเดี๋ยวค้อนไปโดนหน้าผาก
โอ้ยดูสิมือขาวไปเลย
<laughs> ขุดได้ไหมคะ
พี่พี่ค่ะน้องแล้วขุดยากเลยเลยมีการเล็บชื่อค่ะไม่บอกมันเป็นครูอาน้องนาย
เรียกสไปเดอร์แมนมาช่วยดีกว่าไหม
ดีค่ะพี่พี่
จะเอาสไปเดอร์แมนหรือว่าจะเอาเดอะฮักตัวเขียวๆเรียกผู้ช่วยดีกว่าเดอะฮ
เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวัหามาสิคะ
ก <laughs> มาเร็วซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนแบทแมนใครก็ได้
ตามมา
ว้าย
นี่นะคะคือแขกรับเชิญนะไหม
แขกรับเชิญมาแล้วค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อนะคะ เอ๊ะแม่ว่าเหมือนไอ้นี่เลยอะใจแอนป่ะ <laughs> อ่ะให้คุณพ่อนั่งด้วยเดี๋ยวให้เดี๋ยวช่วยกันขุดค่ะเพราะว่า
คะตอนนี้เคยทุบไปแล้วนะคะนี่สะอาดเลย
ค่ะ พ่อแม่คิดว่าถ้าน้องไนท์ขุดคนเดียวเนี่ยคงไม่ได้สมบัติแน่เลยงั้นเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องไนซ์ค่ะกับคุณพ่อเราจะได้เพชรกันตามที่เราตั้งใจหรือเปล่าขุดเลยขุดเลยขุดเลย นี่เราทำเหมืองแร่กันใช่ไหมคะ หัวชนกันเลยค่ะ จริงจังมากค่ะหน้าตาคุณพ่อ <laughs>
เด็กๆก็ระวังด้วยนะคะ
ขุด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 
ระวังมาหัวนะ ถ้ามาเป็นปู ระวังโยตาจะเจ็บเจ็บตาเลย ถ้ามาเป็นปูค่ะ
ค่ะ แม่ว่าหนูช่วยคุณพ่อขุดดีกว่าไหมถ้าหากว่าโม้เดี๋ยวขุดไม่เสร็จ <laughs> พ่อเนื้ออันนั้นมันเป็นอะไรมันเป็นปูนหรือว่ามันเป็นแป้งอ๋อปูนปัตเตอร์
ก็เรามาระวังกันด้วยนะคะ
ขุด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  ระวังโดนเนื้อเพชรว้าวเพชรโผล่มาแล้วน้องไนท์หันมาดูหน่อยหันมาดูหน่อยเพชร
มามาเด็ก
พ่อหันมาดูเพชรหน่อย
อย่างเงี้ยให้เด็กเงี้ย
ว้าวเพชรเม็ดสีน้ำเงินป้าหรือเม็ดสีม่วง
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเม็ดใหม่ด้วย เราได้ของใหม่กันด้วยอ่ะ ดีใจดีน้องๆคนไหนเคยซื้อมาขุดกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์
พี่ทาดีค่ะ
เฟล <laughs> น้องไนท์ไปดูพี่ทองดีขุดนะน้องไนท์บอกว่าพี่ทองดีหามากเลยอันนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เพชรเม็ดใหม่หรือว่า
ก็เอาไปละเองเนี่ยเสื้อ
ซ้ำของเดิม <laughs>
ไม่ไม่ไม่
ว้าวเม็ดเก่าหรือเม็ดใหม่ลูก
ไม่
ของใหม่ในที่สุดเราก็ได้มาสามแบบแล้วเย่เย่เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าต้องให้พ่อช่วยเพราะว่าถ้าน้องไนท์ขุดคนเดียวไม่สำเร็จแน่เลย แต่ว่าวันนี้เป้าหมายของเราก็คือเราอยากได้เพชรหัวใจ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกคือ
แล้วหัวใจไหม
ขุมทรัพย์อันเนี้ย มันจะมีเพชรสามเม็ดนะพอมันมีเม็ดสามเพชรสามเม็ดมันก็ให้เราลุ้นเอาเองว่า ในขุมทรัพย์เนี้ยจะมีเพชรอะไรบ้างน้องไนท์เจออีกเม็ดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนอุ้ยสีแดงๆอ่ะใช่เพชรที่น้องไนท์อยากได้แน่เลยอ่ะ พ่อขอดูหน่อยสิขอซูมดูใกล้ๆหน่อยสิน้องไนท์หันมาให้ดูหน่อยอ่ะไม่เห็นเพชรเลย ไหนไหนไหนว้าวสีแดงสีแดง
เอาพ่อขอให้ดู
ขุดแล้วขุดแล้วขุดเย้อันนี้ก็ได้อีกอันนึงอ่ะน้องไนท์เป็นอันนี้แน่เลยอ่ะนี่นะแม่ว่าเป็นอันสีแดงข้างล่างอ่ะที่น้องไนท์อยากได้อ่ะ
เอาพ่อขุดให้
อ้ายตื่นเต้น
จะได้อะไร
ชอบสะสมอ่ะแม่ว่าเพชรมันสวยดีเนาะเดี๋ยวเราเอาไปทำแหวนเพชรเม็ดเบลอเลย <laughs> หรือ ดีไหมดีไหมเดี๋ยวเอาไปทำแหวนใส่นิ้วอ่ะ ว้ายฉันมีแหวนเพชรเม็ดโตนะเธอเธอมีปะล่ะ <laughs> อันนี้นะไม่แน่ใจว่า เขาทำจากอะไรไม่ไม่น่าจะเป็นทับทิมอะไรนะของเมืองจันทร์น่ะพ่อใช่ปะ
น่าจะ หุย้
โอ
อืมเดี๋ยวพ่อขุดให้
มา
โห
คนละส่วน
น้องไนท์ระวังมันหักนะลูก
เดี๋ยวมันแตกลูก
เดี๋ยวไปโดนมันมันแตกเดี๋ยวให้พ่อขุดให้
แตกลูกพ่อขุดให้เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอ้ วันนี้ วันนี้เราได้เพชรเอ้ยน้องไนท์หนูได้อันนี้ด้วยอ่ะนั่นไง
อ่าอ่านี่เพชรของแท้ นี่นี่ โชว์นู่น
นี
นี่ไง
่
ว้าวแล้วเดี๋ยวพอเราขุดเสร็จเดี๋ยวเราไปล้างน้ำให้เรียบร้อย
เนี่ยเพชรแบบนี้สองแบบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนอะเนอะเนอะเดี๋ยวเราไปล้างน้ำให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไอ้ที่เขาให้สะสมตาม
อ้า ค่ะสีม่วง
สีม่วงกับสีแดง
ว้าวเย้
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปล้างให้
ไม่
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องไนท์เดี๋ยวเราเอาเพชรไปล้างก่อนแล้วก็เอาอันนี้ไปทิ้งเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็น้องไนท์ไปล้างมือด้วยนะ
เอานี้เอาไปล้างเอานี้เอานี้ล้างให้หมดเอาไปใส่
เดี๋ยวเราก็ เออแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ระหว่างที่น้องไนซ์เอาเพชรไปล้างนะคะ แม่แหวนจะให้ดูอันนี้ นี่นะ เพชรมันมีทั้งหมดสี่เอ้ยไม่ใช่สี่แบบสิแปดแบบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่น้องไนซ์ขุดไปจะได้แบบไหนบ้างอ่ะน้องไนซ์มาแล้วมาเร็วมาเร็วมาเร็วมานั่งเลย
พี่ไข่กำลังจะฟ้าแล้วค่ะ
ฟักออกมาเป็นเพชร
อย่าเพิ่งบอกสิคะ
เออโอเคค่ะทำทะระรำทำทำ
ทำไมพี่พี่คืออะไร
มันก็คือไข่สิคะ
ไข่รู้ไหมคะในมีอะไร
ไม่รู้
บอก บอก รู้ไหมอะไร
มันคือเพชรค่ะ ที่ขุดมาได้นะคะ
แล้วก็จะเป็นแหวน
ค่ะ น้องๆคนไหนที่เคยขุดไปบ้างหรือว่าใครสะสมครบแล้ว
ก็
คอมเมนต์บอกแม่แหวนกับน้องไนซ์นะ เพราะว่าตอนนี้แม่แหวนกับน้องไนซ์อยากสะสมให้ครบทุกแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ เดี๋ยวรอบหน้าเราซื้อมาขุดกันอีก ลองดูว่าเราจะได้ครบทุกเม็ดหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะคะ แม่แหวนกับน้องไนซ์นะคะ
นั่น นะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้น้องไนซ์ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้น้องไนซ์ด้วยนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาน้องไนซ์เอาคลิปใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดกันนะอ้อออย่าลืมกดกันเลยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย